สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตอุปกรณ์ควบคุมรีโมทอัจฉริยะครับ เปิดแอร์ เปิดทีวี รองรับ Alexa และ Google Home ด้วย เจ้าเครื่องนี้คือ Tuya R สี่ IR Universal Remote นะครับผม เป็นแบบ ยู เอฟ โอ นะครับ หน้าตาจะเป็นกลมๆแบบนี้ อุปกรณ์ที่มีในกล่องก็คือมีกล่องใส่มานะครับ อุปกรณ์อยู่ข้างใน มีกล่องนี้ มีตัวนี้นะครับ ตัว ยู เอฟ โอ อาร์ สี่ คู่มือสายไฟนะครับ สายไฟนี้เป็น Type C นะครับ แต่ว่าสั่งซื้อมาเขาไม่ได้แถมปลั๊กมาให้นะครับ หัวปลั๊ก ก็เราต้องไปหาหัวปลั๊กเองแบบไหนก็ได้ครับ คล้ายๆแบบนี้ก็ได้ครับ เป็นหัวปลั๊กที่ชาร์จกับมือถือทั่วไปฮะ โดยประมาณนะครับผม เรามาดูภาพรวมและข้อมูลว่ามีอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ลักษณะของตัวเครื่องจากตรงกล่องจะเป็นลักษณะนี้ครับ แล้วก็อันนี้คือ Smart Universal Remote Controller นะครับผม ใช้เปิดทีวี เปิดแอร์ เปิดไฟอะไรก็ตามที่สามารถเชื่อมต่อได้ สามารถใช้เปิดทีวี เปิดแอร์นะครับ เป็นแบบ IR ครับ รอบทิศทาง เป็นแบบนี้ โอเค อันนี้คือสรรพคุณโดยรวมก็คือไฟ ห้า โวลต์นะครับ ระยะของอินฟราเรด สิบ เมตร แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ต สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ ห้าจี ยังใช้ไม่ได้ เป็น Type C นะครับ สายที่เสียบกับตัวเครื่องเป็น Type C อันนี้คือตัวเครื่องก็ขนาดนี้ ด้านหลังเป็นที่เสียบสาย Type C นะครับ นี่ครับ แบบนี้ ส่วนด้านหน้านี่ครับจะเป็นช่องอินฟราเรดนะครับ เวลาการเชื่อมต่อของอุปกรณ์ต่างๆ จะใช้อันนี้ชี้ไปยังจุดจุดจุดนั้นครับ จุดเครื่อง อย่างเช่นเครื่องแอร์ก็ชี้ไปเครื่องแอร์ แล้วก็ทำการเชื่อม Connect ข้อมูลแบบ ยู เอฟ โอ อาร์ สี่ ระยะ IR สิบ เมตร รองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผม Android สี่จุดศูนย์ และ iOS แปด ขึ้นไป Connect ด้วย สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ Wi-Fi ห้าจี ใช้ไม่ได้นะครับ ส่วนนี้เป็นคู่มือ เปิดมาก็จะมีคู่มือต่างๆ ข้อมูลต่างๆ App Store แล้วก็ Play Store นะครับ สำหรับ Android เราต้องไปโหลดแอปนี้มาใช้ชื่อ Smart Life นะครับ ส่วนการเชื่อมต่อคุณผู้ชมศึกษาจากในคู่มือเลยครับ เชื่อมไม่ยากครับ ง่าย นี่ครับ ข้อมูลทั้งหมดอยู่ในนี้ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาแอป แล้วก็ทดลองใช้เลยนะครับ อันนี้ผมโหลดโปรแกรมมาแล้วนะครับ ผมทำการเชื่อมต่อแล้วใช้งานได้แล้วครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูการสาธิต นี่นะครับ แอป Smart Life อันนี้คือผมเชื่อมต่อไว้หมดแล้วนะครับ มี แอร์ แอร์ ลำโพง แล้วก็ True Vision แล้วก็ ที วี นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิต แอร์ กับ ที วี ให้ดู เวลาเรา add พวกนี้เข้าไปแล้วเราก็ กดเริ่มใช้งาน เราจะบังคับตัวไหนเราก็เลือกเลือกเลยนะครับ ว่าเราจะบังคับตัวไหน แอร์ มีทั้ง ไดกิน มิตซูนะครับ ตัว Tuya นี้ R สี่ ได้เชื่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปิดแอร์ ปิดแอร์ดูนะครับ ตอนนี้แอร์ปิดแล้วนะครับ โดยที่ ผมตั้ง IR ไว้ตรงนี้ มา เดี๋ยวผมจะลองเปิดใหม่นะครับ เราสามารถเลือก โหมดได้ แล้วก็เลือกความแรงลม เลือก ความเย็นนะครับ ตอนนี้แอร์ติด โอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีฮะ สะดวกสบายเวลาเรากลับมาบ้านก็เปิดแอร์ไว้เลย รอเย็นๆ กลับมาชื่นใจนี่ครับ เดี๋ยวตอนนี้จะลองเปิดทีวีดูนะครับ ก็เดี๋ยวเรา กดตรงนี้ ทีวี แล้วก็ กด power นะครับ ปึ๊บ ติดแล้วนะครับ ทีวี ใช้งานได้ นี่ครับ แล้วก็ สามารถเพิ่มเสียงได้ด้วย กดเพิ่มเสียง นี่ครับ เพิ่มเสียงนะฮะ เห็นด้านขวานู่นไหมครับ เนี่ยลดเสียง ใช้งานได้ดีครับ ใช้งานได้ดี แล้วก็ การบังคับ True Vision นะครับผม กด นะครับ เปลี่ยนช่อง การกด True Vision อาจจะยากนิดนึงครับผม ก็ส่วนใหญ่เอาไว้เปิดแอร์กับตัวทีวี หรือพัดลมที่มันสามารถเชื่อมต่อได้นะครับ โอเคครับ ก็โดยประมาณอย่างนั้น ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ปิด นี่ครับ Smart Ir ตอนนี้ตัว Ir อยู่ตรงโต๊ะนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ลองไปใช้กับ แอร์ อีกตัวหนึ่งไม่ติดครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนมันจะข้ามห้องไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่ระบบบลูทูธ ตอนนี้ได้ย้ายเจ้าตัว Ir มาแล้วนะครับ อีกห้องหนึ่ง แบบนี้ผมต่อปลั๊กไว้แล้วนะครับ เสียบปลั๊กไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเปิดแอร์ดูนะครับ เลือกนี่นะครับ Smart IR ปึ๊บ ตัวนี้นะครับ แอร์ Mitsubishi เมื่อกี้ทดลองไดกินไป นี่ Mitsubishi พร้อม ปึ๊บ ติดแล้วนะครับ นี่ ก็เสียบไว้อย่างนี้เลยครับปลั๊กเดี๋ยวลองกดปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะกดปิดนะครับ ตอนนี้เครื่องดับแล้วนะครับ นี่ โอเค ใช้งานได้ดีครับ ใช้งานได้ดี สามารถเพิ่มลดแอร์ได้ ปรับโหมดได้ พัดลมเร็วแรงช้าแบบนี้ครับ Tuya IR Universal Remote Control ยู เอฟ โอ อาร์ สี่ นะครับ ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น สั่งผ่านจากมือถือ เปิดแอร์ ปิดแอร์ เปิดทีวี ปิดทีวี รองรับ Google Home และ Alexa นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ